จะขอสัญญา จะยืนอยู่ตรงนี้ ไม่ยอมไปไหน คอยส่งความรักให้เธอทั้งใจ ไม่ว่าวันนี้ ไม่ว่าวันไหน จะเติมรอยยิ้มให้กับเธอไม่หายไปแค่
สวัสดีนักเรียนชั้นป .สอง นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์นะคะ พบกับครูอารีรัตน์ทวีเศรษฐ์นะคะ หรือครูนุ่มนะคะ เราอยู่ในเรื่องของโจทย์ปัญหาการบวกและการลบนะคะ ในวันนี้นะคะจะเป็นการแสดงวิธีทำนะคะ ลำดับแรกนะคะ เราต้องวิเคราะห์โจทย์ให้ได้ก่อนนะคะ ไปดูโจทย์กันเลย ในการแสดงวิธีทำนะคะ เราวิเคราะห์ออกออกมาก่อนนะคะ ว่าอันไหนคือสิ่งที่โจทย์กำหนด อันไหนคือสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ โจทย์ข้อที่หนึ่งค่ะ เขาบอกว่านุ่นทำบัตรเชิญเพื่อนมางานวันเกิด เจ็ดสิบสอง ใบ แต่เพื่อนมา ห้าสิบสี่ คน มีเพื่อนไม่มากี่คนนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่โจทย์กำหนดก่อนเลย อันแรกนะคะ อยู่ที่เส้นสีแดงนะคะ โจทย์กำหนดอย่างแรกคือ นุ่นทำบัตรเชิญเพื่อนมางานวันเกิด เจ็ดสิบสอง ใบ อันนี้คือสิ่งที่โจทย์กำหนดอย่างที่หนึ่ง ต่อไปค่ะ อย่างที่สองที่โจทย์กำหนดก็คือ แต่เพื่อนมา ห้าสิบสี่ คน อันนี้คือสิ่งที่โจทย์กำหนดอย่างที่สองนะคะ สิ่งที่โจทย์ถามก็คือ มีเพื่อนไม่มากี่คน อันนี้จะเป็นสิ่งที่โจทย์ถาม จากโจทย์ข้อนี้ค่ะ เรามาวิเคราะห์กันนะคะว่าเราจะหาเพื่อนที่ไม่มาได้อย่างไร ใช้วิธีอะไรคะ ใช้วิธี ลบนะคะ โดยเอาบัตรเชิญทั้งหมด ที่ทำนะคะ เจ็ดสิบสอง ใบ ไปลบออกจำนวนเพื่อนที่มา ห้าสิบสี่ คน แล้วจะได้เพื่อนที่ไม่มานะคะ เพราะฉะนั้นเราไปดูการแสดงวิธีทำกันเลย การแสดงวิธีทำนะคะ อันนี้เลย เราก็จะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า เจ็ดสิบสอง ลบ ห้าสิบสี่ นะคะ โอเค เจ็ดสิบสอง ลบ ห้าสิบสี่ เป็นประโยคสัญลักษณ์ เอาจำนวนบัตรที่ทำนะคะ ไปลบออกจากจำนวนเพื่อนที่มา จะรู้ว่ามีเพื่อนที่ไม่มากี่คนนะคะ เพราะฉะนั้นประโยคสัญลักษณ์คือ เจ็ดสิบสอง ลบ ห้าสิบสี่ เวลาเราแสดงวิธีทำตรงนี้นะคะ นักเรียนจะต้องนำสิ่งที่โจทย์กำหนดอย่างแรกมาเขียน นั่นก็คือบรรทัดนี้นะคะ นุ่นทำบัตรเชิญเพื่อนมางานวันเกิด เจ็ดสิบสอง ใบ อันนี้คือสิ่งที่โจทย์กำหนดอันแรก ก็คือเราจะเอาไปเขียนบรรทัดที่หนึ่ง นี่เลย นุ่นทำบัตรเชิญเพื่อนมางานวันเกิด เจ็ดสิบสอง ใบ อ่า อันนี้คือบรรทัดที่หนึ่งนะคะ บรรทัดที่หนึ่ง ต่อไปค่ะ บรรทัดที่สอง ก็คือสิ่งที่โจทย์กำหนดอันที่สอง นั่นก็คือแต่เพื่อนมา ห้าสิบสี่ คน อ่า เราก็เอามาเขียนแต่เพื่อนมา ห้าสิบสี่ คน ตรงนี้จะเป็นบรรทัดที่สอง คือสิ่งที่โจทย์กำหนดอันที่สองนะคะ ต่อไปค่ะ สิ่งที่โจทย์ถาม สิ่งที่โจทย์ถามคือตรงนี้จะเป็นบรรทัดที่สามนะคะ มีเพื่อนมาสิบ มีเพื่อนมาจะเป็นบรรทัดที่สาม สิ่งที่โจทย์ถาม พอสิ่งที่โจทย์ถามตรงเนี้ย นักเรียนต้องหาคำตอบแล้วนะคะ เอา เจ็ดสิบสอง ลบ ห้าสิบสี่ ตั้งหลักตรงกันนะคะ หลักหน่วยตรงหลักหน่วย หลักสิบตรงหลักสิบ หลักการลบเลยนะคะ ถ้าลบไม่ได้เราต้องไปยืม สังเกตนะคะ ตรงหลักหน่วย หลักหน่วยตัวตั้งเนี่ย มีค่าน้อยกว่าตัวลบ เพราะฉะนั้นต้องไปยืมนะคะ อ่า คุณครูจะลบให้ดู อึบ ยืมจากเจ็ดมาหนึ่ง เหลือหก จากสอง ยืมมาอีกสิบ กลายเป็นสิบสอง อ่า มีค่ามากกว่าแล้วสามารถลบได้ สิบสอง ลบออกสี่ เหลือแปดนะคะ หก ลบออกห้า เหลือหนึ่ง เพราะฉะนั้นเพื่อนมีเพื่อนที่ไม่มานะคะ สิบแปด คน ขีดเส้นใต้ด้วยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตอบเป็นเลขไทยนะคะ มีเพื่อนไม่มา สิบแปด คนนั่นเองนะคะ เรียบร้อยแล้วในการแสดงวิธีทำนะคะ ต่อไป ดูในข้อที่สองค่ะ ในข้อที่สองเขาบอกว่าดาวมีเงินมากกว่าเดือน ชื่อคนนะคะ ดาวมีเงินมากกว่าเดือน หกสิบ บาท ถ้าเดือนมีเงิน สามสิบเก้า บาท ดาวมีเงินกี่บาท เรามาวิเคราะห์โจทย์กันก่อนเลยนะคะ โจทย์วิเคราะห์โจทย์ก่อนนะคะ โจทย์เขากำหนดอะไรมาคะ อันแรกกำหนดว่า ดาวมีเงินมากกว่าเดือน หกสิบ บาท อันนี้คืออันที่หนึ่ง อันที่สองค่ะ ถ้าเดือนมีเงิน สามสิบเก้า บาท อันนี้คืออันที่สอง เสร็จแล้วสิ่งที่โจทย์ถามก็คือดาวมีเงินกี่บาท วิเคราะห์โจทย์ก่อนว่าข้อนี้ใช้วิธีอะไร อ่า มีดาว ดาวมีเงินมากกว่าเดือน ตรงนี้สำคัญนะคะ แล้วให้จำนวนเงินของเดือนมา สามสิบเก้า บาท แล้วถามจำนวนเงินของดาว เพราะนั้นโจทย์ข้อนี้ใช้วิธีอะไรเอ่ย ดาวมีเงินมากกว่าเดือน ดาวแล้วก็ถามของดาว อ่า แล้วเงินไอ้แล้วสิ่งที่โจทย์กำหนดคือดาวมีเงินมากกว่าเดือน แล้วถามเงินของดาว เพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้จะเป็นวิธี บวกนะคะ วิธีบวก ไปดูการแสดงวิธีทำกันเลย แสดงวิธีทำนะคะ เห็นไหมคะ วิเคราะห์ออกมาแล้วเป็นวิธีบวก ประโยคสัญลักษณ์เขียนได้ว่า หกสิบ บวก สามสิบเก้า นะคะ วิธีทำ วิธีทำเหมือนที่คุณครูอธิบายไปข้อแรกเลยนะคะ วิธีทำก็จะนำสิ่งที่โจทย์กำหนดอันแรกนะคะ อย่างแรก มาเป็นบรรทัดที่หนึ่งตรงนี้นะคะ เป็นบรรทัดที่หนึ่ง ต่อไป บรรทัดแรกก็คือสิ่งที่โจทย์กำหนด อย่างแรกนะคะ ดาวมีเงินมากกว่าเดือน หกสิบ บาท ต่อไปค่ะ สิ่งที่โจทย์กำหนดอันที่สอง เขาบอกว่าถ้าเดือนมีเงิน สามสิบเก้า บาท เราก็ใส่ในบรรทัดที่สอง นะคะ ถ้าเดือนมีเงิน สามสิบเก้า บาท เสร็จแล้วสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ ดือดาว ขอโทษค่ะ ดาวมีเงินกี่บาท ใส่เป็นบรรทัดที่สาม เสร็จแล้วตั้งหลักให้ตรงกัน หาคำตอบออกมานะคะ บวกกันเลยค่ะ ศูนย์บวกเก้าได้เก้า หกบวกสามได้เก้า แสดงว่าดาวมีเงิน เก้าสิบเก้า บาทนะคะ แล้วก็ตอบเป็นเลขไทย โอเค อันนี้คือตัวอย่างสองข้อนะคะ คราวนี้นะคะ เราจะไปดูในหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ ในหนังสือแบบฝึกหัด คุณครูจะพาทำไปเลยนะคะ ในหนังสือแบบฝึกหัด ในหน้าที่ หน้าที่เท่าไหร่อะ หน้าที่สามสิบสี่นะคะ ในหน้าที่สามสิบสี่ เป็นการแสดงวิธีทำนะคะ ไปดูข้อแรก ทำไปพร้อมๆกันกับคลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ ไปดูข้อที่หนึ่งค่ะ ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่า ตะกร้าผลไม้ใบหนึ่ง มีชมพู่สิบห้าผล มีส้มสิบห้าผล ตะกร้าใบนี้มีชมพู่และส้มรวมกันกี่ผล มีชมพู่และส้มรวมกันกี่ผล มีคำว่ารวมนะคะ มีคำว่ารวม นักเรียนสังเกตนะคะ ถ้ามีคำว่ารวมแสดงว่าโจทย์ข้อนี้จะใช้วิธี บวกนะคะ คำว่ารวมโจทย์ข้อนี้ใช้วิธีบวก เพราะฉะนั้นเวลาแสดงวิธีทำเขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดอย่างแรกมาค่ะ สิ่งที่โจทย์กำหนดอย่างแรก คือตะกร้าใบอ่าตะกร้าผลไม้นะคะ นักเรียนก็ลอก อันแรกลงมาเลย ทำไปพร้อมกันเลยนะคะ คุณครูเขียนไม่สวยเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามันเขียนยากนิดนึง ตะกร้าผลไม้มีชมพู่ สิบห้า ผล อ่า ต่อไปอย่างที่สองค่ะ ตรงนี้นะคะ อย่างที่สองก็คือบรรทัดที่สอง มีส้ม ยี่สิบห้า ผลต้องมาตั้งตัวเลขให้ตรงกันนะคะ ยี่สิบห้า ผล รวมเมื่อกี้เราวิเคราะห์ไปแล้วนะคะ คำว่ารวมคือใช้วิธีบวกนั่นเองนะคะ ขีดเส้นใต้หนึ่งเส้น บรรทัดที่สามจะเป็นสิ่งที่โจทย์ถามค่ะ มีชมพู่ คุณครูเขียนย่อนะคะ มีชมพู่และส้ม รวม รวมกันได้เท่าไหร่นักเรียนก็หาคำตอบเลยนะคะ หน่วยจะเป็นผล ห้าบวกห้าเป็นเท่าไหร่เอ่ย ห้าบวกห้าเป็นสิบ เราก็ต้องใส่ศูนย์ทดหนึ่ง หนึ่งบวกกับตัวทดหนึ่งเป็นสอง สองบวกสองเป็นสี่ อ่า เสร็จแล้วนักเรียนก็มาตอบนะคะ ตอบ มีชมพู่และส้ม สี่สิบผล เขียนเป็นเลขไทยนะคะ อ่า ตรงนี้ เสร็จแล้วข้อที่หนึ่ง ต่อไปข้อที่สอง ใครที่ทำได้เร็วกว่าคลิปวิดีโอ นักเรียนก็สามารถทำไปเลยนะคะ อ่า คราวนี้ข้อที่สองนะคะ ข้อที่สองเขาบอกว่ายังไง ข้อที่สองเขาบอกว่ากล่องใบหนึ่งมีตะปูอยู่แปดสิบตัว ช่างไม้ใช้ตะปูไปสี่สิบห้าตัว เหลือตะปูอีกกี่ตัว วิเคราะห์เลย มีคำว่าเหลือค่ะ คำว่าเหลือแสดงว่าเป็นวิธีลบหาส่วนที่เหลือนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่โจทย์กำหนดอันแรกนักเรียนเขียนเลยค่ะ กล่องใบหนึ่งมีตะปู คุณครูจะขออนุญาตเขียนแค่มีตะปูนะคะ แปดสิบ ตัว ต่อไปใช้ตะปูไป สี่สิบห้าตัว โจทย์ข้อนี้เป็นวิธีลบนะคะ ถามส่วนที่เหลือขีดเส้นใต้หนึ่งเส้น สิ่งที่โจทย์ถามค่ะ เป็นบรรทัดที่สาม เหลือตะปู อ่า เดี๋ยวนะคะ เหลือ ตะปู อีก นักเรียนก็ตั้งลบค่ะ ศูนย์ลบห้าได้ไหมคะ ศูนย์ลบห้าไม่ได้ ทำยังไงเอ่ย ศูนย์ลบห้าไม่ได้ เราต้องไปยืมนะคะ ยืมจากแปด แปดเหลือเจ็ด จากศูนย์กลายเป็นสิบ มองเห็นเนาะ อ่า ยืมเสร็จแล้วลบได้เลยค่ะ สิบลบห้าเหลือ ห้า เจ็ดลบสี่เหลือ สาม เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ เหลือ ตะปู ตะปู สามสิบห้าตัวเขียนเป็นเลขไทย ตัว อ่า เรียบร้อย ข้อที่สองนะคะ ต่อไปข้อที่สามค่ะ เอและโออ่านหนังสือภาษาไทยชั้นป สอง ขณะนี้เออ่านได้ เจ็ดสิบแปด หน้า ส่วนโออ่านได้ เก้าสิบห้า หน้า ใครอ่านได้จำนวนหน้ามากกว่า และมากกว่าอยู่กี่หน้านะคะ ข้อนี้วิเคราะห์เลยค่ะ ทำไปด้วยกันเลยนะคะนักเรียน อ่า วิเคราะห์ออกมาแล้วนะคะ เขาถามว่า ใครอ่านได้จำนวนหน้ามากกว่า นักเรียนว่าใครอ่านได้มากกว่าคะ โอได้จำนวนหน้ามากกว่าอยู่แล้วนะคะ และมากกว่าอยู่เท่าไหร่เป็นโจทย์การเปรียบเทียบนะคะ เปรียบเทียบว่าใครอ่านได้มากกว่ากัน เมื่อเป็นโจทย์การเปรียบเทียบจะเป็นโจทย์ วิธีจะใช้วิธีลบนะคะ ถ้าเป็นโจทย์การเปรียบเทียบ เพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นวิธีลบ แต่เราต้องเอาใครขึ้นเป็นตัวตั้งคะ ไม่ใช่ว่าโจทย์เอาขนาดนี้ เอ อ่านได้ เจ็ดสิบแปด หน้า เราเอา เจ็ดสิบแปด ตั้งไม่ได้นะคะ เพราะว่าใครได้มากกว่า โอ ได้มากกว่า เราก็ต้องเอาโอเป็น เป็นขึ้นเป็นตัวตั้งนะคะ ดังนั้นเขียนข้อความของโอขึ้นก่อนนะคะ เวลาเราแสดงวิธีทำเราก็ต้องบอกว่า โอ อ่าน ได้ อ่า โจทย์มันเป็นการลบ เราต้องเอาตัวที่มากขึ้นก่อนอยู่แล้ว เก้าสิบห้า หน้า อืม ต่อไปค่ะ เอ ค่ะ เอ อ่านได้ เจ็ดสิบแปด หน้า เป็นโจทย์การเปรียบเทียบต้องใช้วิธีลบอยู่แล้วนะคะ สิ่งที่โจทย์ถามค่ะ เมื่อโออ่านได้มากกว่า เราก็ต้องบอกว่าโอ อ่าน ได้ มากกว่า อยู่ ลบกันเลยค่ะ ห้า ลบออก แปด ได้ไหมคะ ไม่ได้ จะเป็นการลบแบบมีการยืมนะคะ ลบห้ามันน้อยกว่าตัวลบ เพราะนั้นไปยืมค่ะ ยืมจากเก้า เก้าเหลือแปด จากห้ายืมมาสิบ กลายเป็นสิบห้า สิบห้าลบออกแปดเหลือเท่าไหร่คะ สิบห้าลบออกแปดเหลือเจ็ดค่ะ แปดลบออกเจ็ดเหลือหนึ่งค่ะ เพราะฉะนั้น โออ่านได้มากกว่าอยู่สิบเจ็ด หน้า แล้วนักเรียนก็มาตอบ โอ อ่าน ได้มากกว่า เขียนเป็นเลขไทยนะคะ สิบเจ็ด หน้า อ่า เรียบร้อยแล้ว โอเค เราทำครบแล้วนะคะ คราวนี้เดี๋ยวจะให้นักเรียนดูอันที่มันชัดเจน กว่านี้นะคะ <laughs> ตัวหนังสือคุณครู อาจจะดูได้ยากมากๆ เพราะฉะนั้น ตรงนี้จะสรุปให้ง่ายขึ้นนะคะ ให้ดูได้ง่ายขึ้น ถ้าเกิดว่านักเรียนนะคะ ยังทำไม่เรียบร้อยให้นักเรียนหยุดวิดีโอไว้ก่อน แล้วค่อยไปดูเฉลยที่คุณครู ให้ดูนะคะ จะเป็นการทบทวนแล้วก็เป็นการทำงานด้วยตัวเองนะคะ โอเค สำหรับวันนี้จบการ สอนไว้เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ นะคะ สวัสดีค่ะ